มาแล้วนะครับสำหรับ Nissan Kicks รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นะ มีการเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ทุกรุ่นย่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รวมไปถึง สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวกนิสสันนะครับ Nissan Kicks รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นะ เปิดตัวในสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงนะจะเน้นไปที่การเพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานนะ โดยเฉพาะแพ็กเกจในส่วนของออปชั่นใหม่ สงวนลิขสิทธิ์นะเฉพาะรุ่นย่อย เอส วี แล้วก็ เอส อาร์ นะ แล้วก็ในส่วนของสีและแพ็กเกจใหม่ที่จะสามารถเพิ่มได้นะ ในส่วนเบาะคู่หน้านะครับ มีการเพิ่มในส่วนของการปรับอุ่นได้ กระจกมองข้างแบบไล่ฝ้า รวมไปถึงช่องลมนะ สามารถอุ่นจากพื้นสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ทั้งหมดนี้นะคิดเพิ่ม สามร้อย ยู เอส หรือประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ในส่วนของภายในนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนให้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ หน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะ มาแทนหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว มาให้ตั้งแต่รุ่นมาตรฐานรับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะ อีกทั้งยังปรับเปลี่ยนในส่วนของ ยู เอส บี Type A นะครับ เป็น Type C ให้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของการเก็บสัมภาระนะด้านหลังจาก แปดร้อยห้าสิบ ลิตร เพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ลิตร เมื่อพับเบาะแถวหลังลง สำหรับขุมพลังนะครับ Nissan Kicks รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเดิมกับเครื่องยนต์เบนซิน ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อคู่หน้า รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ปรับรูปแบบการขับขี่ได้ สาม โหมด Normal Eco และ Sport ยังมีรุ่นพิเศษสามารถเลือกคำสั่งในส่วนของโหมดหิมะได้อีกด้วย ในส่วนปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ทุกรุ่นย่อยนะจะมาพร้อมกับแพ็กเกจในส่วนของช่วยเหลือผู้ขับขี่ Nissan Safety Sensing สามหกศูนย์ และยังมีระบบ Adaptive Cruise Control นะ ระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันตามรถคันข้างหน้า สำหรับรุ่น เอส อาร์ นะครับ พิเศษในส่วนของระบบช่วยเหลือหรือว่ารักษาตำแหน่งของรถให้อยู่ในช่องจราจรนะหรือว่าอยู่ในเลนนะครับ ทั้ง สาม รุ่นย่อยนะสามารถเลือกนะว่าจะเอาขับ สอง หรือว่าขับ สี่ ทั้งรุ่น S เอส วี แล้วก็ เอส อาร์ ในส่วนของราคาจำหน่ายนะครับที่สหรัฐอเมริกานะ รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ หรือราวๆ เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน บาท ถึง แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท ในส่วนรุ่นขับ สี่ นะครับ ราคาอยู่ สองหมื่นเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ ถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ คิดเป็นเงินไทยอยู่ราวๆ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ Nissan Kicks นะ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นะ ก็มีการเพิ่มในส่วนของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น รวมไปถึงการปรับเบาะหรือว่าอุ่นเบาะได้นะครับ แล้วยังมีในส่วนของการเก็บสัมภาระที่เพิ่มจาก แปดร้อยนะ ห้าสิบ เป็น หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะ ส่วนเครื่องยนต์ยังเป็นขุมพลังเดิมนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดในส่วนของระบบความปลอดภัยให้นะ แพ็กเกจต่างๆ ก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะสำหรับสาวกนิสสันสำหรับสาวกที่เมืองไทยนะครับ รอลุ้นนะในงาน Motor Expo นะครับ ออปชั่นแบบนี้นะครับจะมาที่เมืองไทยหรือไม่ และราคานะครับจะสามารถทำได้เหมือนกับที่ขายอย่างต่างประเทศหรือเปล่านะครับ รอติดตามนะในช่วงงาน Motor Expo ปลายปีนี้นะครับ ว่านิสสันนะจะนำรุ่นนี้แล้วก็ออปชั่นนะครับที่ขายอย่างต่างประเทศ ใส่มาให้กับแฟนๆพี่น้องชาวไทยหรือไม่ คอมเมนต์กันนะครับใต้คลิปนี้ว่าชอบหรือไม่ชอบ